นี่ เออนานๆกลับมา เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ฮะ เออก็ดีแล้วลูกนี่ ตอนหลังจากเสร็จบานปูนครับโอ้ ครั้งที่เท่าไรดอกเนาะ พ่อคือจะถูกหวยแหละ ครับ มีแต่ลูกกับหลานมาอุดหนุนเลยนี่ อีกครั้งหนึ่งครับหลานยายต้อยนี่โอ้พี่สาวสองคนเนี่ยนะนั้นพรุ่งนี้ปะกันที่ บอน บอนโกดยาก็โกด ปู่ นี่พี่สาวคนโตอันนี้คนที่ทลายนี่คือคนนี้หกเองเนาะ อ่าแต่เป็นแต่เป็นลูกสาวก็คนน้อย
สาวน้อย
เออสาวน้อยเออ นู่นมาอีกชุดหนึ่งนู่นเลนนู่น ครับ
ชายน้อยนั่น
โอ้เนี่ย ตรงกับวันที่สิบสามพอดีครับสิบสามเมษาครับ ช่วงบ่ายครับนี่รถติดพอดีเลยนี่กำลังจะขึ้นเขาช่องตะโกครับ นะครับขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยครับนี่ รถยังติดอยู่ว่าจะขึ้นไปหาแม่ควงเดี๋ยวดูก่อน นะครับตอนนี้ คนสวยคนสวยอร่อยไหมลูก ร้านป้าต้อยครับนี่ โอ้ โอ้ดูร้านเช้าก่อนคุณหมอชามที่เท่าไรนี่
สองจ้ะ
นี่กินเนื้อยันหานี่หลาน
ยัดขาจ้ะ
อืม นู่น คุณครูครับ ชามที่เท่าไหร่ครับเต็มปากเต็มคำเลย
ก็มันอร่อย
ครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้แน่นอนเจ๊เนาะ
เพราะว่าแตงขอเส้นน้อย
นี่นี่อันนี้ของใครนี่ ของผมใช่ไหม
หวาน
อ๋อของผม ของผมสองก้อนนะ ขอบคุณครับพี่ตะไพใหญ่ วันนี้พี่ตะไพใหญ่เป็นเจ้ามือ แต่ว่า เดี๋ยวจะมีเจ้ามือมาอีกเด้อมาเลี้ยงกาแฟ นี่ถึงมือแล้วเด้นี่ ขอบคุณครับนะปอยัง เออยกแมงรองเท้าด้วย โอ้ยนี่เก่งให้ติเก่งนะ เออ
บนที่โนน ของหมอนที่โนนของว่าด่างทางไกลผีใจหงแต่หาเข้ากับ ที่ไปเมื่อเด้อมาคนในเอ้ยมากู เด็กมือใส่ขวัญมาเด็กมือหัวให้ขวัญอยู่อายุมันขวัญยืนลอยหมื่นพันปีเด้อลูกเด้อมาขวัญในเอ้ยมากูมาเขาโค้งยาดาบมาเขากราบ จะหนีสิบปีอย่าไปหืนหมื่นปีอย่าไปไหนใครก็เรียกก็อย่าขานใครก็หวานก็อย่าไปอย่าไปเที่ยวนอนขวมกินน้ำลายอย่าไปเที่ยวนอนหงายกินน้ำกลางอย่าไปเอาแสงเดือนตั้งตาอย่าไปเอาลมมาตั้งเดือนเด้อลูกเด้ออยู่เรือนใหญ่หัวกระไดสูงเองอยู่ตุ้มลูกตุ้มเมีย <coughs> คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเงินทองไหลมาเทมากินไม่ไหวใช้ไม่เมิดเด้อลูกเด้อให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้
สาธุ
อ ให้ <coughs> เย็นเป็นสุข
ถูกรางวัลที่หนึ่งเจ้านี่เกไอ้เจ้าเพลงโคราชนี่แหละมาให้แม่กวงดู ไม่ให้ใครดูดอก
<laughs> มา
คำว่าเกือบทุกปีอะครับ ที่ลุงกับป้าจะต้องมาไหว้แม่กวงนะครับ ซึ่งแม่กวงในเมื่อก่อนนะแกจะอยู่ตรงคำบ้านบ้าน บ้านบ้านของลุงเลยบ้านของผมเลยนะครับบ้านเพาะเล้งแม่จันแล้วก็หลังจากนั้นแกก็ย้ายจากอ่าอำเภอตาพระยาขับมาอยู่โนนดินแดงมาอยู่บ้านหนองเสม็ด ก็ระวังขึ้นเขาช่องตะโกนี่แหละครับไปตอนนี้ก็หลังจากไหว้ขอพรแม่กวงตามที่เห็นแล้วนะครับโอ้แกให้พรน่ารักด้วยนะครับวันนี้สิบสามเนาะตอนนี้ ก็น่าจะประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองครับรถก็ยัง เอื่อยขึ้นครับขึ้นจากอ่าเขาเรียกว่า เส้นของเขาช่องตะโกครับ ก็ดีนะฮะผมว่าช่วงเทศกาลนี่ห้ามรถบรรทุกใหญ่ๆพวก รถพ่วงรถสิบล้อรถหกล้อบรรทุกของนะวิ่ง นะครับ ก็รถก็ได้วิ่งก็ขอให้รักษา อ่ากฎจราจรกันด้วยเด้อบนเขาบนอะไรก็อย่าแซงครับไปเดี๋ยวต้องใช้สมาธิในการขับรถครับ นะโอ้นี่ หลังจากที่ลงมามาเจอชุดใหญ่
เอามาให้ให้ตู้มามากินลูกชิ้นตู้มา
สวัสดีครับหลานชาย
มาหมดร้านแล้วมาตู้เลยนี่
นี่หลานสาว
โอ้แรงเอง
นี่เออชกกินวะนะโอ้ไม่ยอมรออาเลย
ได้
โอ้หลานสาว
ไปพรุ่งนี้
ไปไปพรุ่งนี้
สุขภาพแข็งแรง
อืมขอให้นางอยู่หมันขวัญยืนนะลูกเด้อทำงานทำการอะไรก็ได้มีใจปรารถนาเนอะ
บนบนว่าแดดเด้อแต่ว่าพอแต่เห็นมะม่วงแหมมาคืนเด็ดของลุงของป่าเลย นี่ เอาไว้ให้ลุงกับป่ากินด้วยเอาไปพออิ่มพอ โอเค นี่ฝนจะตกมาโคกหนองนาครับมาหาพี่โอ้พี่ชาย
สามผงได้สองตัวสามได้สองสาม
เอ้ยสองกงได้สามตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเห็นชัดๆดิ นี่มาหาพี่ชายครับที่โคกหนองนา ดูครับนี่
หนูหนูนาแท้ๆ
โอ้ หนูนาเท่ๆเอาลองที่ลูก อืม โอ้ ยามค่ำคืนครับมาที่โคกหนองนาบ้านน้องชายนี่ นี่ นี่นี่แค่เสี้ยวหนึ่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคักคนนี้ครับ ครับนี่กำลังเตรียมกัน ครับบ้านครอบครัว นี่
ไอ้น้อยถุงใส่ผานี่
โอ้มะม่วง
บอกแบบเดี๋ยวไปหาถุง
ความสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่ชายกับพี่สะใภ้กำลังทำความสะอาด ทำทุกปีที่เราจะทำกันนี่
สิบสี่เมษายนของทุกปี
สิบสี่เมษาของทุกปีครับบอกพบปะสังสรรค์สงกรานต์บ้านเองหกแปดลูกๆหลานๆเพาะเล็งแม่จันเพชรกุมลครับนี่ โอ้นี่ เอาละครับนี่ดู เอาขนขน ครับเตรียมละ ไหนใครสวยหันหน้ามา อ้าวใครสวยหันหน้ามา เน่เร็วนี่เตรียมกันละ หัวหมูของ ครบละสิบเก้าหัวเท่ากับอายุ ลูกสาวเพลงเลยพยาบาลนะครับ โอ้นี่มาแล้วครับนี่ บอส
บอสมานี่ยายหญิงบอกอะไร
สวัสดีครับยายหญิงยาง เออโอ้นั่น ไปละอืมใช่ นี่แค่ส่วนหนึ่งเด้อครับนี่ ยังรอครอบครัว พี่ชายผู้ใหญ่อีก นะครับ เดี๋ยวใกล้ได้เวลาแล้ว โอ้เที่ยวนี้เราเจอใครไหน หอมแก้มเจอตาตุ้งหอมแก้มตาตุ้งจังนิดวะให้ตา เฮ้ยให้ตาตุ้งหอมแก้มกัน โอ้ย
หอมไหมหอมไหมลูกหอมไหมหอมตาตุ้งไหม
โอ้นั่น โอ้เออเออนั่น โอ้ เอาเฮ้ย เอาละเล่นกัน
ซื้อชุดมาให้เหมือนกันไอ้อ้วนใส่สองครั้งผ่านหมด
ดู
ยังใส่ได้อยู่ เมื่อชุดนี้
ทางสายไหนสายไหน ที่เคยรักเคยนับถือ มาเด้อวันนี้วันมหาสงกรานต์ปีใหม่ไทยก็ขอมารดน้ำดำหัว สอบติดพยาบาลแล้วก็ได้ตำแหน่ง ได้ทุนได้ตำแหน่งก็จะเลี้ยง ไหว้หัวหมู โดยการกล่าวเอาไว้ตอนนี้จะ สารก็ขอให้รับทราบและก็จงมาปกปักรักษา อาก็ขอพรใน ปีใหม่มหาสงกรานต์ปีนี้ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพ ปรารถนา จะเดินทางไปทางไหนก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทำงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองข้าราชการก็ขอให้ ทำธุรกิจก็ขอให้ได้ผลได้ประโยชน์ เยอะๆเออวันนี้วันนี้เต็มที่วันนี้สมบูรณ์ แต่ถ้าเผื่อมีอะไรขาดตกบกพร่อง ก็ขออภัย ขอก็อย่างนี้ทุกปี เอาเอาปัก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  ไหนละใครไหนละใครถ่ายรูป เอา ผลไม้ไก่หมูทางนู้นเด้อดูทางนี้ด้วยเด้อ
ปักให้ครบมาเร็วเร็วมาปักมาปัก
นู่นครับพี่สาวคนโต นี่
พ่อมาดิเอาลูกหลานเขา
อ่าเดี๋ยวจะรดน้ำขอพรพี่พี่ละ พี่ชายก็กำลังเทสเขยพี่เขยใหญ่ครับ พี่เขยใหญ่ครับพี่เขยคนรองเนี่ย อืม เนี่ย กำลังเทส อืม เออ อืม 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 อืม
คนละห้าร้อยป้าแต๋วกับแม่ยาย
อืม
อร่อยนะ แบ่งแบ่งกัน
อืม
ก็ไปแบ่งกัน
แบ่งกัน
เออ
แบ่งกันนะ
ครับ
ไม่ใช่ ตาแหม่มเราตาแหม่ม
รถก่อนรถก่อน
เราแซงตาแหม่มก่อนป่ะป่าป่าเราแซงตาแหม่มก่อน
เอาเยอะสบาย
โอ้ยหมดแรงหมดแรง หมดแรงหมดแรงไหล
โอ้ท่านกามเทพเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหม ก็ มาคอยปวดหัวกลุ่มหา กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไป บ่มีไผหักก็บ่เป็นหยัง จบเด้อ
แขกขอมีร่างกายแข็งแรงนุ่งแข็งเด้อ ทำมาค้าขายสวนเสริมผลไม้หลากหลายเขาเต็มบ้านเต็มเมือง อยู่กันนองงงกันนั้นมีเสียงหัวเราะดูแลกัน ผลไม้ ทางทางทางจะไม่กลับดอกทางไม่กลับดอก
หลังจุดที่โมโหเราดีนี่แข็งแรงแข็งแรงสองมือกับน้องผู้ใหญ่อุ่นรูด ไปยัง
สุขภาพแข็งแรง
ด้วยบอสด้วยบอสมันฉีดโทรศัพท์ตะตง
มันมันได้มันได้ก่อนเขาจริงๆ ตะโต้งเอา ตะโต้งเอาไปให้มันดู เมื่อพามันเดินไปเอาก็รถนู่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกไหม
เอาเคลียร์กันดูเอา
เรียกนาวิห้ามเรียกป้าวิพวกมึงก็ต้องสอนด้วย
ไอ้หนูกับน้ำไปยังไงคือไป จะอยู่กับ ชาย หลักคนเล็กแต่ว่าทำไมดอกมันถึงได้คิดถึงแต่ควยโกรธใหญ่ หนึ่งทำกับข้าวให้กินสองลูกพี่ลูกน้องสามลูกอาก็มีความสุขละลูกขอให้หนูประสบความสำเร็จเด้อ ให้เป็นควยโกรธใหญ่ในสถาบันใดสถาบันหนึ่ง
อร่อยมากมันอันนี้มันหวานไม่มาก
อาจะได้ดีใจอาจะได้ไปเล่าบอกเขาแต่ก่อน
บ้านเองส่วนมากก็จะทำอย่างนี้
พี่พิมพ์ไปไหนมาคะ ฮะ พิมพ์ไปไหนมา ฮะ โอ้โหนี่ ครับนี่หลังจาก แก้บนนะครับบอกเซตเกาะมาที่ โคกน้องนาครับนี่มากินกันนี่นะครับ เดี๋ยวจะ พาขึ้นไปดูเทอร์เลสข้างบนนะครับ ครับนี่ อืมนานๆมารวมพี่รวมน้องครับ ปีใหม่ไทย นี่ ไม่ได้มาเยี่ยม บ้านพักของ พี่ชายเนาะหลังนี่ ครับนู่นบ้านน้องชายครับ ไปเดี๋ยวจะลองขึ้นข้างบนดู อืมเขาทำอะไรกันนี่ ทำอะไรกัน โอ้ โอ้พี่โชว์ นี่ ว่าน้องมาเติมน้ำ บอสเล่นอะไร บอสพี่พิมพ์พี่พิมพ์ทำอะไรลูก พิมพ์ทำอะไรคะ พิมพ์ทำอะไร ไป พี่พิมพ์ เออบอสให้น้อง อ๋อนี่ของหนูอันนี้ของบอสเหรอไหนของพี่พิมพ์อ่ะไม่ได้เลยอ้าวไหนของพี่พิมพ์อ่ะ ของพี่พิมพ์อยู่นู่นแล้วไปจะต้องเอาให้ไปพิมพ์ โอ้เป๋าเหรอเป๋าเป๋าโอ้โหเป๋ามีความสุขมากโอ้โห ไหน ไหนเป๋าเป๋าทำปากไม่ชนนี่ โอ้ขากเนาะ แต่โอ้อารมณ์ดีแท้โอ้ยเยอะ โอ้โห โอ้ป่า เก็บม่วงนี่ โอ้ดูครับ ข้างหลังหน่วยหนึ่ง ข้างหลังหน่วยโอ้ดกกันเว้ยคิดว่าจะไม่มี โอ้นี่ครับ ที่ป่าปีนเมื่อกี้นี่ แป๊บเดียวครับนี่ ฮะ บอกปู่ย่าตายายแก่บนเสร็จก็มานั่งคุยกันสนุกเขาคุยกันสนุกกันด้วยนี่ คุยกันสนุกโอ้สนุกนะคุยกันนี่ สนุกจริงๆอะดูอะหัวเราะกันปากข้างนะเอา หัวเราะกันหน้าปากข้าง โอ้แน่นอนจริงๆเลย โอ้นี่
ไหนเจ๋วว่าของไอ้หวังรอนงรอน
วันนี้ สองคนกับพี่สาวใหญ่พี่สาวคนโตกับพี่สาวคนที่สองเขามาเยี่ยม เขามาเยี่ยม
ไอ้กูน่ะกูสบาย
ครั้งน้องน้องชายน้องผู้ใหญ่เนาะที่คนหนึ่งของลุง
แถวเว้ย
นี่ครับนี่ เขาเรียกอะไรนะแถวบ้านเองเขาก็เรียกว่า มาเยี่ยมนานะครับ แล้ววันนี้นี่ นี่พากันอะไรเนาะสูป่าสูป่า
ที่มัน
นี่ครับ เออเนี่ย โอ้นี่
แต่นะเมื่อพอกูบังคับจะอีแต๋วให้มาสูบน้ำหายเองบอกอะไร
อ้าว มี เสริมศักยภาพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้นี่นี่
มีก็หนุนงัวสามแม่สามลูกด้วยหนุนเคยต้องเลี้ยงนี้
อืม นู่นงัว
วันนี้เออตอนนี้ไม่ต้องเลี้ยงมันแล้วเอาของไอ้แหม่มมาเอาไว้นะเว้ยทำบาปมันเหมือนคนทำบาปซัดกันเด้
โอ้ นี่ นี่
นี่เด็ก ไม่อยากลงกลัวเขาจะมาชก
ไม่แมวไปไว้ฟาร์มควายงามเสียกล่อง อืม อ๋อนี่คอกงัวนี่ลุงดน อ๋อคอกงัวครับ โอ้สงกรานต์บานๆเลยนี่ เที่ยวพอน้ำเริ่มแห้งดูลูกหลานเขาจะเก็บหายดูดูพี่สาวสองคนพอแต่เห็นหอย โอ้
มากันนี่
อันนี้หอยจูบหรือหอยนาไม่ใหญ่
หอยจูบหอยจูบ
โอ้ดูโอ้ขาเกินพี่สาวคนโตกับพี่สาวคนที่สองของผม
จะไปซื้อเขา
โอ้ยดูหอยก็หลายด้วยนู่น ยีดีใจเย็นๆไม่มีใครเขาแย่งดอก แย่งกันสองคนพี่น้องอยู่นี่แหละ โอ้นู่น โอ้มีมีหอยโข่งนาแล้วนี่ป้าแต๋ว โอ้นั่นป้าแต๋วได้หอยโข่งอูนู่น โอ้ไม่น้อยๆดอกนี่กว่าจะน้ำแห้งนี่ได้หอยเป็นกระสอบเลยนี่
โอ้หอยหมากกินนั่นหอยหมาก
โอ้ โอ้
เอาตัวใหญ่ๆเลย
ยอดนี่มีการเอาแต่ตัวใหญ่ด้วยเลือกแล้วเว้ยพอแต่ไอ้แอะพอต้องหอยหลายเลือกด้วยเจ้าต้องหอยใหญ่ ไม่เอาหอยน้อย โอ้ยน่ารักเจน ใกล้แล้วครับนี่ ไหนได้ไหม ตะแคงให้ดูเบิร์นโอ้หอยจูบ โอ้ยหอยนา โอ้ หอยนาตัวใหญ่ๆโอ้นี่ไปแล้ว ไหนได้หลายไหม ไหนตะแคงดูดิ โอ้พอแซงหนายายแต๋ว ไม่ใช่น้อยๆนี่แล้วยายแต๋วเนี่ยเอาแค่พอกิน โอ้ ครับ ไหนว่าพอพอจะเห็นตัวใหญ่ลงอีกแล้ว โอ้ดู ค่อยๆลงระวังหนามระวังเล็ก อืม ไหนว่าโผเผลอแป๊บเดียวไอ้แก โอ้สองคนลุงโดน ไหนนั่น โอ้ยกลัวจะแพ้กันไงเนาะ โอ้หลับๆอยู่ตื่น ไอ้นี่ก็แห้งแล้วนี่
ตกใจเสียงน้ำดูดจวดจวด
น่าตกใจเสียงน้ำดูดจวดจวดนี่ โอ้มีคนเอาเบียร์มาส่งด้วยนี่ อืมได้ลงจับยัง ฮะ เออ ลงจับยังหลานชาย
รอลุงลงครับเห็นถอดเสื้อไม่เห็นลงสักทีนี่ครับ
โอ้รอลุงลง
ใช่ครับ
ไม่รู้แล้วลุงลงอยู่ไหนล่ะนี่อยู่แต่ลุงโตงนู่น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 ตัวใหญ่นู่น นู่นนู่นนู่น
ปลาดุกปลาช่อน
นู่นนู่นนู่น โอ้ยนู่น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  ปึ๊บปลาอะไร ไหน โอ้ไม่สนเลยแล้ว พี่ชายกู เองก็ได้จะให้กำลังใจแล้วเนาะโชว์ นี่ อ้าวแบ่งกันแล้วนี่ทำไมได้ไปแค่นี้เรา
เอาเอาไปที่นี่ก็เอาไปว่า
โอ้ไหนไหนหอย
ยายแต๋วก็เอาไปว่า
โอ้นี่ปลาปลา ปลาเนื้ออ่อน
เอาไปว่าตก
ไหนหอย โอ้พี่สาว โอ้ยอยากกินอยากกินหอยนาเกิน โอ้นี่
มาอันนี้ของป้าต่างหากของยายต่างหากเลย
นี่
ของยายมา
โอ้นั่น
มา
โอ้กู
ไม่ได้ปลาไม่ได้ดูปลาบูสองตัว
นี่ครับในนี่ก็น่าจะตัวใหญ่แล้วนี่น้ำก็เพื่อมนี่ ครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้นี่เขาท่าเลยนี่
เอาล้างอีกทีนึง
โอ้เหรียญไอติมก็ทำให้ยายตื้อ โอ้ เดี๋ยวเด้อ ไอ้ยายไอ้ยายตุ๊กกับพี่เพลงอยากได้โต๊ะอยากได้เตียงไอ้ซ้ายเองซื้อไว้กันนครปฐมนะตอนนี้ไม่ได้ใช้เลย
เออเอามาว่า
เออ
ไอติมมาซะให้
อืม ตอนนี้หลานชายหลานสาวเลยเนี่ยโอ้เนี่ยควายโกดใหญ่นมต่างเต่าด้วย ทำก็ข่าววันนี้ทำอะไรมั่งครับเชฟ
ไม่รู้กัน
มีอะไรมั่ง
ไม่รู้กัน
ต้มปลา อู้นี่หอมเลยเด้นี่ต้มเลยเด้นี่ทำอะไรมั่งครับวันนี้เชฟ
เพิ่งมาดูครับ
เพิ่งมาดูครับ อู้นี่เตรียมแล้วครับเชฟ
ข้างหลังนี่แม่
เอาก็ทำไมไม่ใช่แก๊สล่ะลูก
ปิ้งปลาหมู
รดน้ำผู้สูงอายุบ้านน้องปือ ป้าแต้สวัสดีครับ
นั่งเลยครับนั่งเลย
น้ำมา
ให้มันเป็นระเบียบนะครับ นั่งใครนั่งมันนะครับไม่ใช่เก้าอี้ดนตรีอย่าแย่งกันนั่งนะครับ นะ มันจะเหนื่อยครับ
ครับเนี่ยโอ้ยหลังจากรดน้ำเสร็จครับนี่
ไอ้ยายแก้วแม่ครับจะพูดตา
นี่คือความสุขของผู้สูงอายุนะครับ ถ้าเราให้ความสำคัญเขาเนี่ยครับแค่นี้ครับก็เท่ากับเติมใจแล้ว ผมก็ปิดถ่าย อี พี สงกรานต์นะครับ โดยการส่งพี่สาวนะครับ ขึ้นมาวังน้ำเขียวเมื่อวานนะครับช่วงบ่ายๆหลังจากที่เสร็จภารกิจรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุครับ เก้าสิบหกก็ตื่นมาก็จะเดินทางครับรีบไปส่งหลานสาวที่มหาลัยครับ ครับสำหรับ อี พี นี้ครับก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ลุงครับ สวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับ